สำหรับสายหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix 4K สามารถเลือกรับชมได้ทั้งมือถือ iPad คอม หรือว่าอยากจะรับชมพร้อมครอบครัวบนทีวี มีทั้งโปรรายวันและก็รายเดือน ไม่ว่าคุณจะเป็นคอหนังแบบไหน เรามีให้คุณเลือกครบจบในที่เดียว หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยครับ มีแอดมินคอยดูแลให้ตลอดอายุการใช้งาน แอดไลน์ได้ที่ @indy24paysm สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 22 มกราคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของไมเคิลคาริกกุนซือขัดตาทัพ ที่ในการเข้ามาจัดการทีมครั้งนี้ครับ เจ้าตัวน่ะอยู่ภายใต้แค่สัญญาระยะสั้น แต่ว่าการจัดการอะไรหลาย ๆ อย่างตั้งแต่เข้ามาคุมทีม ถือว่าได้ใจบอร์ดบริหาร และก็รวมไปถึงแหล่งข่าวจากหลาย ๆ สำนัก ที่มักจะมีแต่เรื่องราวดี ๆ ออกมาให้รับชม รับฟัง หรือว่าได้อ่านกันเป็นประจำ อย่างในวันนี้นะครับทางจอห์นคลอสนักข่าวสายปีศาจแดงของ Daily Star สื่ออังกฤษนะได้เผยมาว่าไมเคิลคาริกได้ขอให้นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดใหญ่ทุกคน อย่าเพิ่งรีบแยกย้ายกลับที่พักครับหลังการซ้อมเสร็จโดยเจ้าตัวนายอยากจะให้ทุกคนได้ใช้เวลาร่วมกันอีกสักหน่อยหลังการซ้อม และก็ค่อยแยกย้ายพร้อมๆกัน นอกเสียจากว่าวันนั้นใครจะมีธุระด่วนก็เป็นอะไรที่อนุโลมได้ ซึ่งการทำแบบนี้ครับนั่นเพราะว่าเป็นการย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ภายในทีม การสร้างทีมเวิร์กและก็ปรับจูนระหว่างทีมสตาฟและก็เหล่านักเตะให้เข้ากันได้เร็วมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้การทำงานใน part ต่างๆ ทั้งในการซ้อมและก็ยามแข่งจริง ทุกอย่างเนี่ยต้องออกมาดี และทางไมเคิลคาริกนะครับยังได้ย้ำเตือนนักเตะทุกคนด้วยว่าการได้สวมชุดแข่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงแข่งในแต่ละเกมนั้น มันคือความภาคภูมิใจอย่างที่สุดที่หาสิ่งใดเปรียบไม่ได้อีกแล้วในโลกของฟุตบอลนั่นเองครับ นอกจากนี้ครับทางจอห์นคลอสยังได้เผยเรื่องราวของไมเคิลคาริกกับกลุ่มนักเตะที่เตรียมจะย้ายออกจากทีมในตลาดมกราคมนี้ ในยุคที่ยังเป็นรูเบนอาโมริมคุมทีมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคอบบี้เมนู โจชัวเซิร์กซี่หรือแม้กระทั่งแพทริกดอกู ซึ่งมีรายงานนะครับว่าหลังจากที่ไมเคิลคาริกเริ่มงานกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเขาได้รีบจัดการปัญหานี้โดยด่วนโดยได้ทำการเรียกคุยส่วนตัวกับนักเตะแต่ละคน และก็บอกให้พวกเขาเนี่ยมีสมาธิกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็พยายามโฟกัสกับช่วงที่เขาคุมทีมอย่างเต็มที่ เพราะว่าทุกคนครับจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างแน่นอนนั่นเอง โดยที่ตอนนี้เหล่านักเตะที่ว่ามาทั้งหมดต่างกำลังกลับมามีความสุขที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรอีกครั้ง โดยเฉพาะกับทางคอบบี้เมนูครับที่ได้กลับมาเล่นในตำแหน่งที่เขาถนัด และก็แจ้งเกิดตั้งแต่ยุคของเอริค เทนฮากจนยกระดับฝีเท้าขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ แถมก็ยังมีส่วนร่วมในศึกยูโร 2024 ในวัยแค่ 18 ปีเท่านั้นอีกด้วย และไม่เท่านี้ครับไมเคิลคาริกยังได้เข้ามาปรับจูนรูปแบบกิจวัตรในวันแข่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดใหม่ทั้งหมดด้วยโดยที่คาริกให้ทีมเดินทางมาถึงสนามช้าลงกว่าเดิม เพื่อให้ได้รับการต้อนรับจากแฟนบอลที่มารอดักให้กำลังใจแบบเต็มที่มากขึ้น เพราะแต่ก่อนเมื่อทีมมาถึงเป็นช่วงที่แฟนบอลยังเดินทางมาถึงสนามแข่งแค่บางส่วนเท่านั้นครับ และก็เป็นการรอแข่งนานเกินไปด้วย และนอกจากจะปรับเรื่องการเดินทางมาสนามก่อนเกมแล้วนะครับ การมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนๆหลังเกมก็เป็นสิ่งที่ไมเคิลคาริกให้ความสำคัญอย่างมากด้วยเช่นกัน กับอีกสิ่งหนึ่งที่จอห์นคลอสได้เผยออกมาในช่วงเย็นวันนี้นะครับ นั่นคือการประชุมของบอร์ดสโมสรที่มีการจัดขึ้นในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมา และก็มีการเผยว่าไมเคิลคาริกจะเป็นหนึ่งในคนที่จะได้เข้าประชุมวางแผนยุทธศาสตร์ทีม โดยเฉพาะเรื่องตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่ก็ยังพอมีเวลาให้ปรับปรุงทีมอีกราวๆ 10 วันด้วยกัน โดยที่ในการประชุมครั้งนี้ครับตามรายงานก็คือไมเคิลคาริกได้หารือกับกลุ่มเจ้าของสโมสร ไม่ว่าจะเป็นตระกูลเกลเซอร์ เซอร์จิมแรดคลิฟและก็รวมไปถึงบอร์ดบริหารสโมสรคนอื่นๆ ด้วยเขาก็ได้นำเสนอวิสัยทัศน์ส่วนตัวเกี่ยวกับแนวทางที่จะช่วยพาทีมกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง และสิ่งที่คาริกได้พูดถึงครับไม่ใช่แค่เรื่องของพื้นฐานอย่างการคว้าชัยชนะ แต่ว่าเป็นถึงพิมพ์เขียวของวิธีการทำงานที่เขาเชื่อว่าจะเพิ่มโอกาสให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเกมได้มากที่สุดด้วย ซึ่งก็มีรายงานว่าจูเอลเกลเซอร์และก็อาฟรามเกลเซอร์รวมถึงเซอร์จิมแรดคลิฟต่างก็ตั้งใจรับฟังทุกถ้อยคำจากปากของไมเคิลคาริกอย่างจริงจังด้วยเลยทีเดียวครับ และด้วยการที่เดิมทีการประชุมผู้บริหารมีกำหนดจัดขึ้นที่โมนาโกประเทศฝรั่งเศส แต่ทว่าไมเคิลคาริกครับกลับมองว่าไม่สมเหตุสมผลที่เขาจะเดินทางไปทางตอนใต้ของฝรั่งเศสด้วย ในขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยยังมีงานสำคัญต้องทำในสนามซ้อม เขาจึงได้แจ้งกับผู้บริหารว่าจะนำแนวทางใหม่ทั้งหมดนี้แหละ มาใช้ในการฝึกซ้อมและก็การเตรียมทีมก่อนแข่งขันไปพร้อมกันเลย ซึ่งคาริกนะครับก็เน้นย้ำว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณภาพของนักเตะมากกว่าปริมาณ ที่อาจจะมีมากแต่ก็ไร้ประสิทธิภาพ รวมถึงการสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาในทีม ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจต้องพูดกันแบบเจ็บแสบ แต่มันก็จะเป็นผลดีครับ และก็เป็นการรีดเอาสิ่งที่ดีสุดออกมาช่วยทีมด้วย ซึ่งเขาก็มองว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับ มีคุณค่าไม่แพ้การได้ลงซ้อม และก็แข่งขันในวันแข่งจริงด้วย มากันที่รายงานของลอรี่วิทเวลสายข่าวตัวพ่อของแมนยูไนเต็ดเราบ้างนะครับ ที่ล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้เปิดเผยถึง 2 ดีลแข้งดาวรุ่งอย่างแฮร์รี่อามาสและก็โทบี้คอลเยอร์ว่าใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว ด้วยกับดีลของแฮร์รี่อามาสแบ็กซ้ายวัย 18 ปีนะครับจะย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับนอริชซิตี้หลังเจ้าตัวเพิ่งจะโดนเรียกตัวกลับมาจากการยืมตัวที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์และถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะได้รับความสนใจจากหลายทีมก็ตามครับแต่ทว่าก็เป็นนอริชซิตี้ที่คว้าโอกาสทองครั้งนี้ไปได้สำเร็จ ในขณะที่โทบี้คอลเยอร์กองกลางวัย 21 ปีนะครับที่ถูกเรียกตัวกลับมาจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียนหลังได้รับบาดเจ็บไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน เตรียมจะเซ็นสัญญายืมตัวอีกครั้งกับทางเฮาซิตี้ในเร็ววันนี้เลยครับโดยที่เฮาซิตี้นะปัจจุบันรั้งอันดับ 4 ของตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพและก็ตามหลังอันดับ 2 อย่างอิปสวิชทาวน์เพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้น ในการลุ้นตั๋วเลื่อนชั้นอัตโนมัติกลับสู่พรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้านั่นเองครับ ซึ่งกับการยืมตัวไปยังเฮาซิตี้ครั้งนี้ของทางโทบี้คอลเยอร์นะครับ และเจ้าตัวนะสามารถกลายเป็น key man ช่วยเฮาซิตี้เลื่อนชั้นได้สำเร็จ ก็ถือว่าจะเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าตัวได้พอสมควรเลยเลยครับ มาต่อกันที่เรื่องราวที่ต้องบอกว่าทำเอาแฟนผีแบบเราเนี่ยต้องคอยตามลุ้นไปตามๆกันเลยครับ หลังข่าวลือที่ว่าโคล พาลเมอร์แนวรุกตัวเก่งของเชลซีเริ่มจะเบื่อชีวิตในลอนดอนและอยากจะกลับบ้านที่แมนเชสเตอร์เริ่มจะแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยกับเมื่อวานนี้ครับทางดอนคิงที่เป็นสายข่าวฝั่งเชลซีโดยตรงนะเป็นคนยืนยันเรื่องนี้ก่อน และล่าสุดในวันนี้นะครับเป็นทาง Daily Express ที่เล่นข่าวนี้บ้าง โดยที่สื่อของอังกฤษเจ้านี้ครับยืนยันมาว่าโคล พาลเมอร์เปิดกว้างต่อโอกาสย้ายกลับสู่แมนเชสเตอร์อีกครั้ง ซึ่งอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์นี้ หรือว่าอาจจะเป็นภายใน 1-2 ปีนี้เลยครับ และเจ้าตัวนะก็ไม่ได้หวังว่าแค่จะกลับไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมที่ปลุกปั้นขึ้นมา แต่ทว่าตัวเขานะครับอาจจะพิจารณาย้ายมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่านี่คือสโมสรที่เขาเชียร์มาตั้งแต่เด็กแล้วนั่นเอง และนอกจากนี้ครับก็รวมไปถึงกระแสข่าวที่ว่าเขารู้สึกคิดถึงบ้านในเมืองแมนเชสเตอร์ระหว่างค้าแข้งในลอนดอนกับเชลซีด้วย แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นครับ การจะพรากดาวเตะที่เป็นระดับซูเปอร์สตาร์ของเชลซีย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าดาวเตะรายนี้เนี่ยยังมีสัญญากับเชลซีไปจนถึงปี 2023 หรือว่าอีกถึง 7 ปีด้วยกันทีเดียว ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าตัวหรือว่าการต่อรองอะไรต่างๆ ทางเชลซีก็ค่อนข้างจะได้เปรียบเราอยู่พอสมควรเลยครับ นอกเสียจากตัวนักเตะจะเรียกร้องขึ้นบัญชีย้ายทีมเสียเอง และที่สำคัญครับ ซึ่งก็มีแฟนๆ หลายคนแอบหวั่นนั่นคือเรื่องอาการบาดเจ็บที่เริ่มจะมีเข้ามาเรื่อยๆ ของโคล พาลเมอร์โดยเฉพาะกับในซีซั่นนี้ครับที่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวหาย และก็ลงเล่นครบ 90 นาทีให้กับเชลซีไปแค่ 3 เกมเท่านั้น และล่าสุดเลยนะครับจากเกมลีกกับเบรนท์ฟอร์ดสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็เพิ่งจะมีอาการบาดเจ็บจนทำให้ทางโคล พาลเมอร์น่ะพลาดลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมากับเชลซีด้วยครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 22 มกราคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ